สวัสดีครับ ช้างศึก Far From Home อี พี นี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับ Al Maktoum Stadium นะครับ สังเวียนแข้งที่เราเพิ่งทำศึกกับทีมชาติอินโดนีเซียไปนะครับ มาทำความรู้จักกับสนามแห่งนี้ให้มากขึ้นไปพร้อมกันเลยครับ
แรกเริ่มเดิมที Al Maktoum Stadium นั้นถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ก็ได้มีการ renovate ครั้งใหญ่ไปเมื่อช่วง สามถึงสี่ ปีที่แล้ว ใช้งบประมาณมูลค่ามหาศาลถึงกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท และได้มีพิธีเปิดสนามเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า โดยการเชิญทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลมาดวลแข่งกับทีมอัลนาเซอร์ เอส ซี ทีมในลีกสูงสุดของ ยู เอ อี ที่ใช้สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของตัวเองครับ ปัจจุบัน Al Maktoum Stadium นั้นมีความจุประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน พร้อมด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆที่ทันสมัย ทั้งระบบรักษาความปลอดภัย การสำรองไฟในยามฉุกเฉิน สัญญาณ ไวไฟ ที่แรงทั่วทั้งสนาม ลำโพงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัว หรือแม้กระทั่งกล้อง ซี ซี ที วี กว่า สองร้อย ตัวในบริเวณสนาม ถึงขนาดสามารถใช้ระบบตรวจจับใบหน้าในการรักษาความปลอดภัยในสนามได้อีกด้วยเลยล่ะครับ แต่ภายใต้ความสวยงามและทันสมัยสุดล้ำต่างๆเหล่านี้ การลงเล่นภายในสนามแห่งนี้ในฤดูร้อนที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายสุดๆของ ยู เอ อี ก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญแก่นักฟุตบอลเช่นกันล่ะครับ
ผมว่ามันค่อนค่อนข้างที่จะ อบอ้าวมากพี่เพราะว่ามันเป็นโดมใช่ไหมครับแล้วมัน ยู เอ อี มันก็ร้อนด้วยพี่มันไม่มีลมพัดมาผ่านอะไรเงี้ยมันทำให้เหงื่อเหงื่อออกเยอะด้วยอะไรเงี้ยครับพี่ แล้วเวลาเล่นไปอย่างเงี้ยมันเล่นลำบากอะพี่มันมันเหนื่อยมันร้อนหายใจไม่ค่อยออกด้วยครับ แต่พอผมรู้แล้วผมก็พยายามที่จะกินน้ำให้เยอะมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะช่วยเยอะพี่เพราะว่าเหงื่อออกอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องกินน้ำเสริมเข้าไปครับ
ก็หวังว่าวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ Al Maktoum Stadium จะกลายเป็นสนามที่ถูกโฉลกกับแข้งช้างศึกของเรา ที่มีคิวลงบู๊กับเสือเหลืองมาเลเซียนะครับ มาร่วมให้กำลังใจพวกเขาไปพร้อมกันวันอังคารหน้าครับ